ถ้าให้พูดถึงช้างศึกที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลก้านกล้วย หลายคนคงนึกถึงก้านกล้วยหรือภูผา แต่วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงสองยักษ์ใหญ่แห่งกองทัพพม่าพายงวงแดงและพายงานินถ้าเกิดว่าทั้งสองตัวนั้นต้องมาต่อสู้กันใครกันแน่ครับที่จะเป็นผู้ชนะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงความสามารถจุดแข็งจุดอ่อน และวิเคราะห์ว่าใครจะเป็นฝ่ายคว้าชัย ไปเริ่มกันที่พายงวงแดงก่อนครับ ปีศาจแห่งสมรภูมิพายงวงแดงถือเป็นอาวุธหนักของกองทัพพม่าเขาคือช้างที่ทรงพลังที่สุดในเรื่องขนาดตัวใหญ่กล้ามเนื้อแน่นดุดันและโหดเหี้ยมที่สุดครับจุดแข็งของเขานั่นก็คือพละกำลังอันมหาศาลและสัญชาตญาณนักสู้ที่พร้อมบดขยี้ทุกสิ่งที่ขวางหน้าแต่จุดอ่อนของเขานั่นก็คือความเร็วและความยืดหยุ่นเพราะตัวที่ใหญ่เกินไปอาจทำให้เคลื่อนที่ช้าและหลบหลีกการโจมตีได้ยากเรามาต่อกันที่ของพายงานินกันบ้างครับ